ครับ ไปบ้านยายมาแล้วเหรอ
อ๋อบ้านยายมัน
เอาเงินให้ยายแปดร้อยเหรอลูก
เงินให้ยายแปดร้อย
เป้ใจบุญจังเลยอันนี้ส่งส์นี้ขอให้ถ้าเป้มีอะไร
อ่ะ
อะไรก็ขอให้มีคนช่วยเหลือทุกอย่างนะลูก
จ้ะ
อันนี้ส่งส์ช่วยยาย
เอาผมเปลี่ยนใจให้แม่สองร้อยกับเศษห้าบาท
ครับ
ให้เพราะว่าแม่ต้องไปอยู่สามวันเนาะ
ครับขอบใจเป้มากนะ
จ้ะ
เงินของเป้ช่วยแม่ยามที่แม่ไม่มีเนี่ยขออานิสงส์ให้ส่งผลให้เป้แบบ
เออ
คำว่าไม่มีอย่าได้เกิดขึ้นกับลูกนะครับเนาะให้มีคนช่วยเหลือตลอดให้เจริญรุ่งเรืองทุกอย่างนะครับขอบใจมากลูก
เออครับ ครับ แล้วแม่โอนเงินให้น้องอ้อยพันหนึ่ง
อ๋อเป็นเงินของกันที่ให้ยืมลูก กันให้ยืมพัน
แล้วแม่ก็ให้น้องอ้อย
ไม่บอกน้องอ้อยแล้ว
อ๋ออ๋อ
ไม่เป็นเงินที่น้องอ้อยยืมกันน้องอ้อยก็ต้องเอาให้กันคืนสิ้นเดือน
อ๋อเป็นเงินของกันเนาะเออแม่แม่ก็บอกน้องอ้อยเพราะว่าน้องอ้อยก็งงๆอยู่ว่าแม่ติ๋วโอนเงินมาให้ไงพันหนึ่ง
เออใช่ เออไม่บอกน้องอ้อยแล้ว อ่ะโอเคครับ
จ้ะ
พอเดือนหน้าแม่ก็เริ่มเก็บเงินเจาะบาดาลนะเพราะสามเดือนแม่ต้องมีบาดาล เพื่อทำแปลงนาโอเคนะลูก
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับขอบใจมากไป